เดี๋ยวบอกไม่อยากถ่ายคลิปไง ขอไม่บอกเธอค่ะเพลงอะไรไหนอ่ะ
ช่วยกันมีส่วนร่วมด้วยนะฮะ ข้างหลังเป็นยังไง ไหนใครคิดถึงพวกเราทั้งสองคนขอเสียงหน่อยฮะ
ดีใจที่เจอทุกคนนะครับ
ช่วยร้องเอาล่ะดังๆสักหนึ่งทีให้ชื่นใจหน่อยนะครับ One two three หัวใจ คงตายแค่ไหนสุดท้ายนอนไม่พอ นอนไม่พอ นอนไม่พอ Hey, what's up? ยังน่ารักมาได้ไหม หัวใจฉันระบายไปหัวใจกันเธอต้องมีปัญหาแล้วใจฉันมัน จะเธอจะมาจะพูดจะบอกอะไรจะใครจะเป็นจะใครบอกมาลองไปดูเธอไม่สบายแล้วเธออาจป่วยเป็นใครที่ชอบและคนที่ใช่แต่ใครต้องเธอเสียใจจะใจคนจะคนไปจะพูดกับเธอว่าไงจะไม่รักเธอไม่รักว่าเธอแต่ว่าฉันแค่ได้ดีคุณได้รอฉันมีโอกาสที่อยากบอกเธอคือแต่มันเราตอบแค่เพียงเธอตอบคอมเมนต์ในการกดไลค์จะมาตลอดทั้งพาราไดซ์อยู่ไว้ออนไลน์ไหมวันนั้นที่ไม่เจอฉันแค่คงเป็นเพราะฉันไม่ได้นอนมาหลายวันออกหัวใจกับความรู้สึกฉันทำตัวเป็นหัวหน้าร่างกายเหมือนโดนโอทีแต่ทั้งที่เราเป็นลุงนาฉันนอนไม่พอนอนไม่ได้ต้องเจอกับความว่าต้องไปกับเธอเมื่อไรแล้วแกจะได้เมื่อไร ไปนอนไหมบอกตัวเองว่าคิดถึงเธอ เราจะได้ออกจากการเป็นเพื่อนกันฉันก็โอเค ฝั่งนี้ยังไงจ๊ะ
มันดีเพราะว่ามันค่อนข้างจะปล่อยเวลาแบบว่าให้ทุกคนอะ
อ่า คือช่วงนี้อยากพูดคุยกับแฟนๆว่างั้นเถอะแล้วตอนแรกนึกเรื่องไม่ออก
รอ ใช่
จนแม่ยุ้ยทวิตมา
อืม
บอกว่าแฟนๆมัวแต่ตากแดด แล้วก็ไม่ยอมเข้าไปหลบในแดดด้วย
ทุกคนครับ อะไรอะไรอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พูดพูดพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อย่าพึ่ง ยกมือนะครับ ใครมาตั้งแต่เช้า ยกมือ
คุณต้องคิดดีๆว่าถ้าคุณยกมือจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณด้วยนะฮะ
ผมใส่แว่นนะ
ผมไม่เกี่ยวนะฮะ วันนี้เขาตั้งใจใส่แว่นมาเลย เพราะเขาจะได้มองเห็นพวกคุณชัดๆวันนี้
ผมเคยบอกแล้ว
ว่า
พวกเราเคยบอกแฟนๆของพวกเรามาตลอดว่าจะทำอะไรให้ดูแลสุขภาพตัวเอง
ว่า อ่าแต่สิ่งที่เขาทำวันนี้เนี่ยมันยังไง
แดดอ่ะผมขนาดผมนั่งวินไปซ้อมร้องเพลงอ่ะ
เอาคุณคุณนั่งวินมาเหรอฮะ
ไม่ไม่วันวันซ้อมวันซ้อม
อ๋อวันสองอ๋อครับ
ผมยังแบบแสบหลังเลยอ่ะโดนแดดอ่ะ
อ่า
คุณต้องดูแลตัวเองด้วย
ใช่ครับ
เราสองคนอ่ะปีหลังๆอ่ะ เราไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบการใช้เงินของพวกคุณแล้วนะ
อ่า เพราะว่าเราโฟเรามัวแต่โฟกัสเรื่องการใช้เงินของตัวเองอยู่นะฮะ
สังเกตว่าเรา สังเกตเราปล่อยแล้วนะ
ฮะ
เราแค่บอกว่าเอาเท่าที่คุณไหวและไม่ลำบากตัวเอง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนแดดแล้วรู้สึกว่าไม่เลยเรามีครีมกันแดดของ บี เอส ซี นะฮะสามารถใช้ได้
ชอบทีนี้นะ
รวบรวบเข้าขายของเลย
รวบเข้าขายของได้ตลอด
ซึ่งสามารถเข้าไปช็อปได้ใน SiamParagon เพราะมีส่วนลดด้วย
ใช่ครับปีใหม่นี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะซื้ออะไรให้
เออ เออเออเปลี่ยนเป็นเรื่องตลกไปสิเออใช่
ไม่ก็
เป็นพี่น้องกันที่ แอบ
โอ้โหแรงเหมือนกันนะ
ผมไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้นะฮะเพราะมันเขินนะฮะ
ไม่เราเคยร้องเพลงแล้วไง
ใช่
เราเป็นอะไรกันพี่น้อง
แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้อ๋อโอเค
ไม่ ไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ไว้
ผมกำลังจะส่งเขาโชว์ต่อไป หรือว่าคุณอยากฟังเรื่องแฟนกันเมื่อกี้ก่อน
ไม่แล้วประเด็นคือโชว์ต่อไปเราอ่ะเราพยายามดึงมูดด้วย
ใช่ผมกำลังจะดึงมูดให้ซึ้งๆเพราะว่าในปีหนึ่งทั้งปีเนี่ยของพีรยาต้องบอกว่าเราไม่ได้มีแต่เสียงหัวเราะไม่ได้มีแต่ความสนุกอย่างเดียวเรามีทั้งความเหงา
อืม
ความโรแมนติกความเศร้าอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต่อไปผมว่าเราค่อยๆไต่ระดับดีกว่าคุณสิงโตเราไปแบบซึ้งๆก่อน
เราจะไปซึ้งๆก่อนใช่ไหมครับ
เพลงนี้เนี่ยเพลงต่อไปนี้นะฮะเป็นเพลงที่ศิลปินชื่อดังคนหนึ่งได้ทำเอาไว้นะ
เธอ อยู่ตรงนี้ไง เห็นฉันหรือเปล่า อยู่ในทุกเรื่องราวโอบล้อมเธอไว้ด้วยรักอย่างนี้ คือเงาจางๆจากใครคนหนึ่ง ที่หวังดี แต่ต้องทำยังไงเธอถึงจะมองเห็น หากว่าฉันทำได้ขอเพียงเธอได้สัมผัส รักฉัน ฝันว่าเรานั้นได้รักกันมากกว่าการแค่มองฉันผ่านไป อยากให้ความรักได้ปรากฏตัวมาจะได้ไหม ยังมีสักครั้งที่ได้บอกเธอ ว่าความรักฉันเป็นของเธอ หมดหัวใจ รักของเราไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม เพราะเธอคือวันดี
ที่ใจฉันต้องการเพราะเธอค บทเพลงเพลงเดียวที่อยากร้องเพราะว่าความทรงจำดีๆที่เราสองไม่ลบเลือนไม่หายไปจากหัวใจ
เพราะเธอคืออากาศที่ดีตอนเช้าตรู่เพราะเธอคือประตูที่ใจเปิดไปหา เพราะเธอคือตะวันที่แสงส่องมา ให้หนึ่งชีวิตมีค่าและมีความหมาย
ก็ไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อกันหรือเปล่า ว่ามันมีอะไรเชื่อมใจเราเอาไว้ ห่างกันไปนานเท่าไร ก็หมุนกลับมาพบกัน
มองใบไม้กี่ใบที่ร่วงหล่น แต่ความรักของเราไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม
เพราะเธอคือวันดีๆที่ใจฉันต้องการ เพราะเธอคือบทเพลงเพลงเดียวที่อยากร้องเพราะว่าความทรงจำดีๆที่เราสองไม่ลบเลือนไม่หายไปจากหัวใจ
เอาไว้ให้เป็นแบบนี้
จริงๆแล้วแบบว่าการเรียงเพลงของพวกเรานี่เหมือนหนึ่งปีที่ผ่านมาของพวกเราเลยนะ ช่วงกลางปีมันจะแบบ
แต่ฟังฉันหน่อยได้ไหม ถ้าเธอเลิกกลัวที่จะรัก ฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักเรื่องวันนั้น
กับวันนี้
เรื่องคนนั้น
คนนี้
เชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่า ที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรัก ให้ฉันได้ทำให้เธอมีความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น I wanna make you cry Look into my eyes เธอเชื่อใจฉันได้ ความรักไม่น่ากลัวอย่างนั้น
สิงโต right here oh
แค่ลองเปิดใจฉันได้รักสักครั้งก่อน
you see
ความรักที่ดีจะทำให้เธอถูกโอบกอด
oh girl
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอยังเจ็บกับเรื่องที่ได้เจอแต่ปิดตัวเองเอาไว้เลย ฉันเข้าใจคงต้องใช้เวลา ลบเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมา
เรื่องนั้นไม่เป็นไร
แต่ฟังฉันหน่อยได้ไหม ถ้าเธอเลิกกลัวที่จะรัก ฉันพร้อมเป็นคนให้เธอ รักเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้กับคนนั้นคนนี้เชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่า ที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรักให้ฉันได้เป็นที่คนที่เธอรักเธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ร้ายน่ากลัวอย่างนั้น ลบเรื่องราวเมื่อวานทิ้งไป อยากจะใช้ใจฉันทำให้เธอได้เข้าใจความรัก อยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องไม่ร้ายได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful ใจยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
ท่านี้เขาเรียกว่าท่าระบายความร้อนนะ ดวงตาของเธอสะท้อนเรื่องราวที่แสนงดงามทุกคิดของเราย้อนนึกถึงเรื่องวันวานทุกครั้งเราโอบกายไว้ใกล้กันมันทำให้ฉันรู้เธอมีค่ากว่าใครรู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางทุกก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful แต่ยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปที่ฝันร้ายกลายเป็นดีตั้งแต่ที่ฉันมีเธอไม่ว่าอะไรเข้ามาฉันพอเพราะรู้ว่าฉันมีมีเธอที่แสนดีอยู่ตรงนี้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธอให้รู้ You stay so beautiful แต่ยังรักเธอเหมือนเดิมอยากให้รู้
เวลาใครทำเสียทำให้เราเสียใจรู้ยังครับว่าต้องโทรหาใคร แต่ผมมีคนให้โทรหาแล้วนะ
เธอบอกว่าเขาไม่สนใจ เธอบอกว่าเขาไม่สนใคร เธอบอกว่าเขาไม่เคยเข้าใจและต่างกับฉันที่คอยเข้าใจแต่แต่สงสัยว่าทำไมต้องไปรักเจ็บกี่ทีเธอก็ยังไม่ยอมรับได้แต่คนดีที่เธอไม่ยอมรับมันเจ็บตรงนี้แต่ก็ต้องยอมรับถ้าเป็นฉันจะไม่ทำแบบ ผิดที่เธอนั้นไม่ได้เลยฉันอยากสั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ผิดที่ฉันเป็นแค่คนรักแฟนต้องนั่งปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ยอมไปรักกับเขาเอาเธอเธอรักของมันขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยาถ้าหมดสถานการณ์ ตอนที่เจอปัญหา คอยเป็นน้ำแรงใจให้เธอ โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา บอกเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ขอดูสเต็ปการเต้นของคุณสิงโตหน่อยฮะไปโทรมานะโทรมาไม่ใช่ยกเอวหน่อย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  ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลา บอกเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ
ก็ได้
คิดถึงเธอ จิตที่งกขึ้นมาจะกองแล้วก็ว่าจะไปลบแต่เธอไม่ออกแต่ให้ตอนนี้มันดูมันจะลบไม่ออกนั่นเธอ What the heck is going on นี่ไม่จริงหรือหรอกคนละมันก็ออกแบบเดิมยิ่งอยากจะแก้ยิ่งงงสมองอยู่ anywhere ยังร้อนเรื่องนี้
ก็มา
บ้า ไปแล้ว จะลบให้หายไปจะลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้
เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้ดี ยิ่งลบมากแค่ไหนยังรักเธอ แต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้
เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยังรักเธอ รู้ว่ารักน้องทั้งสองคน
รักทั้งคู่
รักทั้งคู่
ใช่
เมนใครเอา
เมนโอ้
อะไรนะ
เมนโฟร์
เมนโฟร์
ใช่
โฟร์เกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เกิดวันที่ สิบแปด ตุลา
มันเดียวกับผมเลย
ใช่
ถ้าจะต้องเลือกลงรูปได้หนึ่งคนจะลงรูป Happy Birthday ใคร
ลงรูปโฟร์
ครับ
ไม่ เป็นตรรกะที่ที่คิดไว้อยู่แล้วจริงคิดจริง ๆ ด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะวันที่ สิบแปด ก็จะอยู่ด้วยกันอยู่ดี
อ่า
ถูกปะก็ก็เลยก็เลยไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะจะต้องลง
จะต้องลงให้ใครดู
อ่าใช่
แต่ว่าน้องโฟร์โฟร์เนี่ยเราก็แค่แบบลงเพื่อแบบยินดีกับน้อง
ใช่
ใช่ นั่งแต่งหน้าอยู่แต่งหน้าอยู่ด้วยกันข้างๆ อยู่ๆก็
เอออะไรล่ะโอ้โหเอาซะโอ้โห
ไอเราก็พี่เราเป็นอะไรวะปวดขี้ป่าวะก็เลยไปดู โฟร์โฟร์น่ารักจังเลยดูดิ
เพราะทุก อย่างมันดีหมดแล้ว ขอเพียงเราเท่านั้นที่เข้าใจ แค่สบตา ก็สื่อไปได้ถึงหัวใจ ฟังเพลงรักเพลงเดียวกัน เท่านั้นก็อุ่นใจ เธอต้องการอะไรให้มากไปกว่านี้
ทุกคนมา
แค่เรารู้กันดีแค่เพียงในใจ สองคนเท่านั้นก็คงเพียงพอ ไม่เกินกว่ารักมันมากกว่าคำพูดจาใดๆไม่จำเป็นที่เราต้องเดินจูงมือ แค่ใกล้กันมันก็ดีมากพอ เป็นความรักที่ไม่ต้องการคำพูดใด ที่มาจำกัดความ
ก็
ทุกคำมันอยู่ในสายตา ชัดทุกคำแม้เธอไม่พูดออกมา
แค่มองตาก็รู้ใจชัดยิ่งกว่าคำพูดใด
ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายหรอกมีแค่เรากับเราที่รู้กัน
คำพูดใดก็คงไม่สำคัญ
เสียงที่ตามันดังกว่าใครแค่มองตาเราก็เข้าใจ ไม่ต้องพูดอะไร ก็ได้ยิน
ก็หวังว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่จะเจอเรื่องเหนื่อยๆกับงานกับเรื่องเรียน อาจจะเจอคนที่ไม่ดีบ้างคนที่ดีมากๆ เราก็เก็บเขาเอาไว้นะครับ
ให้ทิ้งมันไป
ใช่ครับก็
ทิ้งมันไปในปีนี้
ทิ้งไว้ในปีนี้ครับผมแล้วก็ตั้งต้นใหม่นะครับ ตั้ง bucket list ตัวเองใหม่ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าแบบมั่นคงแบบมีความสุขในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ
แล้วปีหน้านะครับผมเราก็หวังว่าทุกคนนะครับในที่นี้จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ใช่ครับ
แล้วก็มาพบมาพบมาเจอกับเราบ่อยๆ
ใช่
สัญญาว่าปีหน้าเนี่ย คุณจะได้เจอพวกเรา
บ่อยขึ้นแน่นอน
บ่อยๆ ใช่บ่อยกว่าเดิมแน่นอน
ใครรักพวกเราทั้งสองคนขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ พวกเราสองคนก็รักพวกคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้ ถ่ายรูปกันสักหน่อยได้ไหม
อยากอยากได้รูปคู่ถ่ายว่าแบบอุ้ยเนี่ยคิดมายืนคนเดียวนะอะไรเงี้ยแบบ
บิวทุกปีปีละหนึ่งครั้ง
บิวบิวบิวเก่งบิวเก่ง
ใช่หลังๆต้องมอมแล้วบิวด้วยฮะ
ครับ อืม
ใช่ต้องมอมให้ต้องมอมก่อน
ต้องมอมด้วยเหรอ เอาละฮะ
มันจะคุยง่ายขึ้น
อ๋อ
ใช่
มันจะคุยได้ลื่นไหลมากขึ้นเนาะ
ใช่ใช่แล้วพี่สิงห์ล่ะ
ครับ
best moment ของพี่สิงห์อ่ะ
เอ อสิงโตสิงโตเหรอ best moment สองพันยี่สิบสี่
เอ อ
ครับ
จริงๆ best moment ของผมเนี่ยเอ่อเคยเคยบอกแฟนๆหลายคนไปแล้วว่า ชอบจังหวะที่ทุกคนรู้ว่าเรามีซีรีส์คู่กัน
อืม
อ่า
เหมือนเหมือนรอคอยกันมานานแสนนาน
ใช่ รอคอยไหมรอคอยไหม เออ
รอใช่ไหมครับ
งั้นรอต่ออีกหน่อย
อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว
มาสิอีกนิดเดียวใช่ไหม
เอาจริงผมนับถือใจพีรยามากๆนะครับ เพราะว่าเกือบสิบปีเนอะ
ครับ อ่าฮะ
สิบปีไหม
ไม่ต้องย้ำก็ได้มั้ง
ประมาณแปดประมาณแปด
เรา
ประมาณแปดปะ
แปดย่างเก้า
แปดปีแปดปี
ประมาณนั้นแหละฮะ
ใช่
เราอยู่ด้วยกันมาด้วยซีรีส์หนึ่งเรื่อง
อ่าฮะ
ก็คือ โซตัส The Series
คุณปล่อยปีหกศูนย์
ใช่นานมากแล้วทุกๆคนก็ยังคงอยู่กับเราคอยเป็นกำลังใจให้เรา
อ่า อืม
แล้วก็ร่วมลุ้นไปกับเราตลอดว่าเมื่อไหร่เราจะมีผลงานใหม่ออกมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
ห้าเก้าไม่ใช่หรอ
ห้าเก้าเหรอ ปลายปีของห้าเก้าอ่า
นั่นหมายความว่ากี่ปีแล้วนะ
ปีนี้หกเจ็ดไง
เจ็ดย่างแปดย่างเก้าครับ